สวัสดีครับ ผมฝาง CPUMe ครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ iPad mini 1 นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ แบตที่ผมจะเอามาให้ดูกันในคลิปนี้ก็จะเป็นแบตของ Dissing ครับ บอกก่อนนะครับว่ามันจะเป็นของ mini สอง แล้วก็ mini สาม นะครับ ผมจะเอามาประกอบฉากให้เพื่อนๆได้ดูเฉยๆนะครับ แต่ว่าวิธีการเปลี่ยนเนี่ยมันก็เหมือนกันนะครับ ทั้งตัว mini หนึ่ง นะครับ mini สอง mini สาม เนี่ยวิธีการเปลี่ยนเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ มันจะต่างกันแค่ตรงขั้วของแบตเตอรี่เท่านั้นครับที่มันต่างกันเนาะที่เหลือเนี่ยก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ โอเคครับแบตเตอรี่ของ Dissing เนี่ยเขาก็มีการรับประกันให้เรา หนึ่ง ปีนะครับนี่เขาก็เขียนไว้เลยนะครับว่า หนึ่ง ปี แล้วก็รองรับมาตรฐานมอกครับ อันนี้ก็มั่นใจได้นะครับสำหรับใครที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Dissing ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนในกล่องนะครับมันก็จะไม่มีอะไรเยอะเนาะมันก็จะมีแค่ตัวแบตเตอรี่นะครับอย่างเดียวเลยนะครับ ส่วนนี่ครับมันก็จะมีแค่ตัวแบตเตอรี่อย่างเดียวเลยนะครับเขาก็มีกาวนะครับมาให้นะครับ ก็ไม่ต้องมาติดกาวเองอะไรนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ของ iPad mini สอง สาม นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ iPad รุ่นนี้กันครับอย่างแรกเลยนะครับในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัว iPad mini สอง เราต้องมีไดร์ร้อนนะครับเราต้องมีไดร์ร้อนแบบนี้นะครับเพื่อที่จะเอามาเป่าลมนะครับเป่าลมร้อนเนี่ยลงไปตรงจอนะครับเพื่อให้กาวเนี่ยมันละลายเนาะแล้วเราก็จะสามารถแกะตัวจอเนี่ยออกมาจากตัวเครื่องได้นะครับถ้าใครไม่มีเนี่ยก็จะทำลำบากหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าใครมีเนี่ยก็จะง่ายเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ นี่ครับก็เปิดแล้วก็เป่าลงไปตรงขอบของตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวเอาด้านบนออกก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวด้านล่างค่อยเอาออกทีหลังนะครับก็เป่าจนมันร้อนเลยนะครับ ร้อนได้ที่แล้วเราก็เอาตัวพลาสติกบางๆแผ่นฟิล์มบางๆแบบนี้นะครับมางัดตัวจอมันออกนะครับ นี่ครับก็เข้ามาแล้ว ต้องระวังด้วยนะครับอย่าแทงลึกจนเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะไปโดนตัวจอนะครับ นี่แล้วก็ค่อยๆ ลูดมาทีละนิดครับตรงที่เราเป่าลมร้อนไปแล้ว นี่ครับก็ด้านบนก็ออกหลุดแล้วนะครับเดี๋ยวตรงด้านล่างตรงนี้ก็มาเป่าอีก น่าจะหลุด โอเคครับ นี่ก็หลุดออกมาแล้วนะครับสำหรับตัวจอชั้นแรกนะครับ อันนี้จะเป็นตัวทัชสกรีนนะครับ ตัวชั้นจอแสดงผลยังไม่หลุดออกมาเนาะ เราจะต้องแกะอีกนะครับ เอาค้างไว้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาขันน็อตออกนะครับ มันจะมีน็อตยึดตัวจอแสดงผลอยู่นะครับ จะมี หนึ่ง จุดตรงนี้อีกนะครับ ตรงนี้ตรงนี้จะมีอยู่ สี่ จุดนะครับ ก็เอาไขควงมาขันได้เลยครับ ก็เป็นน็อตหัวสี่แฉกธรรมดานะครับ นี่ก็เอามาขันออกได้เลย โอเคครับ สี่ ตัว เดี๋ยวเราก็จะมาเอาตัวจอออกนะครับ แต่ว่ามันจะมีเหมือนเป็นกาวยึดไว้อยู่นะครับ ก็ให้เรามาแกะออกได้เลยครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ ตรงแถวนี้นะครับ ก็จะมีกาวติดอยู่นะครับ แล้วก็แงะมันออกมาเลยนะครับ พวกกาวเนี่ย เพราะว่าถ้าเราไม่แงะออกนะครับ ตัวจอเนี่ยมันก็จะออกไม่ได้นะครับ มันจะติดตรงด้านล่างนี้อยู่ โอเค มาเอาออกกันนะครับ ขั้นตอนเอาจอออกนะครับ เราต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะมีที่ล็อกมันอยู่นะครับ มันจะล็อกตัวจอไว้อยู่ ก็ให้เราหาอะไรบางๆแบบนี้ครับ แผ่นฟิล์มบางๆแบบนี้ มาค่อยๆเลาะมันออกครับ มันก็จะหลุดออกมาได้นะครับ อย่างัดแรงนะครับ นี่ โอเคครับ ก็หลุดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวค้างไว้ก่อน ต่อไปนะครับ เราก็จะมาขันน็อตที่มันยึดตรงแผ่นรองตรงนี้ออกนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นรองจอนะครับ ที่มันจะกั้นระหว่างตัวจอกับตัวแบตเตอรี่อยู่นะครับ เราจะมาเอาแผ่นเนี้ยออกนะครับ มีอยู่ข้างละประมาณ สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ฝั่งนู้นก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด จะอยู่ฝั่งละประมาณ แปด ตัวนะครับสำหรับน็อต โอเคครับ หมดแล้ว แกะมาเลย นี่ อันนี้เป็นแผ่นรองเนาะที่มันจะรองระหว่างตัวจอกับตัวแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน แล้วก็มาขันตรงสายแพรนะครับ สายแพรจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ขันตัวฝาครอบออกก่อนนะครับ จะมีน็อตยึดอยู่สามตัว แล้วก็สายแพรออกเลย เดี๋ยวผมจะเอาสายแพรของตัวแบตเตอรี่ออกก่อน นี่ หลุดแล้วนะครับ แล้วก็สายแพรของจอ โอเค นี่สายแพรจอหลุดแล้วนะครับ ส่วนสายแพรทัชสกรีนนะอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับ ก็ใช้ไดร้อนแบบนี้นะครับ มาเป่ามันออก น่าจะได้อยู่นะครับ โอเคครับ นี่รู้แล้ว ต้องระวังด้วยนะครับตรงนี้ ทีนี้เราก็มาเอาแบตออกเลยนะครับ วิธีเอาแบตเตอรี่เนาะ ผมก็จะใช้ตัวน้ำยาละลายกาวตัวเดิมเลยนะครับ <laughs> นี่ตั้งแต่มีน้ำยาละลายกาวเนี่ยก็ทำงานเนี่ยค่อนข้างง่ายเลยนะครับ ก็ใช้ตัวนี้แหละครับในการเอากาวออกครับ เหมือนเดิมครับ ผมก็จะฉีดเนาะ ฉีดใส่ตัว ฟิล์มนะครับ นี่ฉีดใส่ตัวฟิล์มแบบนี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็มาสอดใส่ตัวแบตเตอรี่เลย นี่ครับ ก็พยายามยัดมันเข้าไปให้ได้นะครับ ถ้าใครไม่มีก็ใช้ตัวไดร้อนนะครับ มาเป่าเนาะ เป่าตรงหลังตัวเครื่องนะครับ ก็ได้เหมือนกันครับ ให้ตัวกาวเนี่ยมันละลายด้วยความร้อนก่อนนะครับ แล้วค่อยงัดนะครับ ก็ได้เหมือนกันครับ นี่ครับ ออกมาแล้วนะครับ เรียบร้อยสำหรับตัวแบตเตอรี่ เขาก็จะมีกาวอยู่ตรงขอบนี่ครับสองจุด ต่อไปครับ ก่อนที่เราจะติดแบตเข้าไปใหม่เนาะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดก่อนนะครับ พวกเศษกาวพวกนี้ครับ นี่เราจะเห็นอยู่มันจะมีเศษกาวนะครับ เศษกาวเก่าของเขาพวกนี้เราก็ทำความสะอาดเอาออกเลยนะครับ ออกเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ แล้วก็พวกตรงขอบนี้ด้วยนะครับ ตรงขอบพวกนี้ ทำความสะอาดเลยนะครับ เนี่ยพวกนี้ออกเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับทั้งในตัว body นะครับนี่ body แบบนี้นะครับ แล้วก็ในตัวจอนะครับนี่ตรงจอตรง touch screen ของเขานะครับเนี่ยพวกเนี้ยจะเห็นเนาะดำๆพวกเนี้ยมันเป็นกาวเก่านะครับ เป็นกาวที่มันแปะติดเนาะแล้วก็เอาออกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทากาวใหม่เข้าไปนะครับ ถ้าเราไม่เอาออกนะครับ เวลาเราติดตัวจอนะครับ ติดอะไรเข้าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีพวกตอนะครับ มาดันตัวจอให้เราเนี่ยมันติดไม่สนิทนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเอาออกเยอะที่สุดนะครับ ก็ยิ่งดีนะครับสำหรับตรงนี้ โอเคครับ นี่ผมก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ทั้งกาวที่อยู่ตรงแบตเตอรี่เนาะแล้วก็ตรงขอบนะครับ ก็จะออกประมาณนี้นะครับ ผมก็เอาแค่พวกเศษฝุ่นอะไรมันออกนะครับ นี่ก็จะเรียบร้อยละ พร้อมที่จะประกอบนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบกัน ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ แบตเตอรี่ของผมเนี่ยมันไม่ตรงรุ่นเนาะ ผมเอาแบตเตอรี่ของตัวมินิสองนะครับมาให้ดูก่อนนะครับ แต่ว่าเครื่องของผมเนี่ยมันเป็นมินิหนึ่งเนาะ ก็เลยจะใส่กันไม่ได้นะครับ แต่ว่าวิธีทำนะครับมันก็เหมือนกันนะครับ มันจะต่างกันแค่ตรงขั้วนะครับ ขั้วแบตเตอรี่เนาะ ของมินิสองเนี่ยมันจะเป็นขั้วที่มันหักแง่งมาแบบนี้นะครับ แต่ว่ามินิหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นขั้วตรงเลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นจุดแตกต่างกันเนาะ อันนี้มินิหนึ่งนะครับ ส่วนอันเนี้ยมินิสองครับ ผมก็จะไม่ได้เอาไปใส่ให้ดูนะครับ ผมก็จะเอาแบตเดิมนะครับ มาประกอบใส่ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็สมมติว่ามันเป็นแบตใหม่แล้วกันนะครับ นี่ก็ประกอบลงมาแบบนี้ครับ แล้วก็สายแพของแบตเตอรี่เนี่ยเราจะใส่ทีหลังนะครับ เราจะมาใส่สายแพของตัวจอแล้วก็ทัชสกรีนก่อนนะครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยครับ ก่อนที่เราจะติดกาวนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญมากๆนะครับ เราจะเห็นว่าเวลาเราเปลี่ยนจอ iPad นะครับ มันจะมี สอง ชั้นเนาะ ก็คือจะมีชั้นที่เป็นตัวทัชสกรีนนะครับหนึ่งชั้น แล้วก็อีกชั้นหนึ่งจะเป็นตัวจอนะครับ จะเป็นตัวจอแสดงผล พอเราแกะแยกกันออกมาแบบนี้แล้วนะครับ มันจะมีฝุ่นเกาะอยู่นะครับ นี่ก็เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ว่ามีฝุ่นเกาะอยู่ตรงทั้งสองเลยนะครับ ทั้งตัวทัชสกรีนนะครับ แล้วก็ตัวจอนะครับ เราก็เลยต้องมาทำความสะอาดมันก่อนนะครับ วิธีทำความสะอาดนะครับ เราก็จะใช้ตัวเทปใสนะครับ แบบนี้นะครับ จะเล็กกว่านี้ก็ได้ครับ หรือว่าเป็นแบบไหนก็ได้นะขอให้มันเป็นเทปแบบนี้นะครับ มาดึงตัวฝุ่นออกนะครับ แล้วก็นี่ดึงมันออกมาครับ แล้วก็ฉีกครับ นี่ฉีกมันออกมาแบบนี้ จับยังไงก็ได้เนาะให้มันอยู่ครับ ผมก็จะใช้วิธีการจับแบบนี้นะครับ แล้วก็มาจิ้มลงไปเลยครับ นี่ดูดตัวฝุ่นที่มันอยู่ตรงจอออกเลยครับ แบบนี้ ค่อยๆทำแบบนี้นะครับ จนออกหมดเนาะ จนฝุ่นมันหมดนะครับก็คือถ้าเราไม่ทำแบบนี้ เวลาเราประกอบไปแล้ว เราก็จะเห็นฝุ่นที่มันเกาะอยู่ตรงข้างในจอนะครับ ก็ค่อยๆเอาออกครับ ถ้ามันมีรอยนิ้วมือก็สามารถเอาเนี้ยดูดออกได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เอาแบบนี้จิ้มลงไปตรงรอยนิ้วมือเลยนะครับ มันก็จะออกเหมือนกัน เราไม่ต้องหาผ้าไม่ต้องเอาอะไรมาเช็ดนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะใช้กาวหลอดแบบนี้นะครับเขาก็จะแถมมาให้อยู่นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่มีแถมเนี่ยก็ลองถามเขาดูนะครับ ว่าทำไมเขาถึงไม่แถม หรือว่าเราก็จะไปซื้อใหม่ก็ได้ครับ จะเป็นตัว บี เจ็ดพัน แบบนี้ครับ หรือว่าจะเป็นตัว ที แปดพัน แบบนี้ก็ได้ทั้งสองนะครับ ใช้แบบไหนก็ได้ นี่ผมใช้ตัวนี้นะครับ ทาลงไปเลยครับ ตรงรอยกาวเก่าของมันเลยครับ แบบนี้ บีบลงไปเลยนะครับ ถ้ามันเลอะอะไรเดี๋ยวเราก็มาทำความสะอาดทีหลังก็ได้ครับ ตอนเราติดจอเสร็จนะครับ เราก็ค่อยมา แกะ ตรงเศษกาวตรงคราบกาวที่มันเลอะตรงขอบเครื่องออกก็ได้ครับ เมื่อติดทั่วแล้วนะครับ แล้วก็นำจอตัวทัชสกรีนเนี่ยมาประกบลงไปเลย แล้วก็บีบนะครับ บีบแล้วรูดแบบนี้ครับ ให้ตัวจอเนี่ยมันไปประกบกับตัวเครื่องให้มันชิดแน่นที่สุด นี่แบบนี้ครับ ติดแน่นสนิทแล้วนะครับ แล้วก็เอายางนะครับ เอาหนังยาง นี่แบบนี้ครับ มารัดไว้อีกทีนึงครับ เหมือนกันเลย โทรศัพท์ก็รัดนะครับ อะไรก็แล้วแต่เนาะที่ทำแล้วต้องติดกาวครับ เราต้องเอาหนังยางมารัดมันด้วย เพื่อให้มันติดแน่นนะครับ หรือว่าถ้าใครมีที่ยึดจอเนาะ ใครมีที่แบบดันจอยึดจอให้มันแน่นเนี่ย ก็ใช้อันนั้นก็ได้ครับ แต่ผมไม่มีผมก็เลยต้องได้ใช้หนังยาง โอเคครับ ก็น่าจะแน่นละ ทีนี้ก็รอครับ รอประมาณสัก สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงครับ รอให้กาวมันแห้งนะครับ ก็ค่อยเปิดใช้งานครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัว iPad mini หนึ่ง นะครับ แต่ว่าแบตที่ผมเอามาประกอบฉากนะครับ มันจะเป็นตัวแบตของ iPad mini สอง สาม นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ วิธีการเปลี่ยนเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะครับ มันจะต่างกันแค่ตรงขั้วแบตเนาะ เหมือนที่ผมเอาให้ดูตอนเปลี่ยนแบตนะครับมันจะต่างกัน มันจะต่างกันแค่ตรงขั้วนะครับ แต่ว่าในส่วนอื่นๆต่างๆนะครับ ตรงสายแพร วิธีการแกะนู่นนี่นั่น เหมือนกันหมดเลยครับ มันก็ต่างกันแค่นั้น ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ช่องของผมครับ ทั้งในตัว YouTube นะครับ แล้วก็ใน Facebook ก็ทั้งสองช่องทางเลยนะครับ ถ้าผมมีคอนเทนต์อะไรดีๆ ผมก็จะลงให้เพื่อนๆเนี่ยรับชมตลอดเลยครับใครที่อยากเปลี่ยนเองนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ให้นะครับ ตรงช่อง description นะครับ แล้วก็ช่องคอมเมนต์ ก็สามารถกดลิงก์ของผมนะครับ แล้วก็จะเข้าไปสู่หน้าร้านของเขาเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครหาแบตเตอรี่รุ่นไหนไม่เจอนะครับ ก็ลองทักไปถามร้านเขาดูได้นะครับ เขาก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับ ก็ลองถามได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ